รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัดสนับสนุนโดยโอวันติน เขาบอกว่าอยู่แถวนี้บริษัทเนี่ยทำไมหาไม่เจอพี่หลงอีกแล้วเนี่ยไม่ได้หลงก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละจะโกรธมากแล้วใช่ไหมถ้าโกรธมากนี่ครับหนูตัวเองก็อย่าโกรธเขาเลยเจมี่ทำงานมาโมอเลยใช่ไหมมีใครมาแซวมั้ยสวัสดีสวัสดีครับผมหนูมาหาพี่ใช่ไหมมาหาพี่เลย ว่าหนูมาทะเลาะกันกลางถนนนะก็หนูเดินมาเขาบอกบริษัทพี่อยู่แถวนี้นุ้เอออยู่นี่ถึงแล้วนี่อยู่นี่เลยต้กรับเชิญของเราวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่แหน่งด้วยค่ะสวัสดีค่ะขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะพี่มิกนะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมนาเข้าสู่รายการครอบครัวค่ะต้องเรียกว่าเป็นครอบครัววาไรดตีด้วยนะคะเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปพบกับการเลี้ยงลูกนะคะแล้วก็รวมถึงเทคนิคการเลี้ยงลูกที่แบบนี่ คุณแม่ลูกสามนะจะได้เข้าใจว่าวิธีเลี้ยงลูกเี็ยเป็นยังไงบ้างถูกต้องครับจึงเป็นที่มาของปฏิบัติการแก๊งรักเด็กของเรานั่นเองครับใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่ลูกสามของดิฉันยังสาวยังสวยอยู่เลยพูดจาหน้าคบรักไว้นานจริงคุณแม่ลูกสามพวกเราก็เลยอยากจะมาปรึกษาครับพี่แหม่มคะมีเลยเพราะว่าเลี้ยงลูกสามเขาเหนื่อยมากพูดตรงนี้มากแต่มีความสุขมากเหมือนกันที่สุดเขาบอกว่าตัวจิ๋วคนหนุนน้อยของพี่แหม่มซาสุดในซอยเลยนะเมสซี่ ตอนนี้กี่ขวบตอนนี้สองขวบสามเดือนค่ะวันนี้ไม่สบายเกิดจะมาติดพี่ไงคะวันนี้ก็เลยอาจจะจ่อยนิดนึงแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นไงพอไหวอยู่นะดูกันแล้วเราเข้าไปข้างในกันไหมได้ครับผมแต่ช่วยพี่ฮิ้วของได้ได้เลยครับมีอะไรบ้างครับกระเป๋าน้องน้องแล้วก็อันนี้าน้องนะแอนนาเอลซ่าอะไรของเขาเนี่ยนี่ก็สามีพี่ทําอาหารมางานที่น้องอยากให้ทามาตายเราน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักที่สุดเลยปะปะห้องในเชิญครับผม คุณแม่คนสวยหม่ำคัทริยาหลังจากหันมารับบทบาทในชีวิตจริงกับการเป็นคุณแม่ลูกสามและภรรยาที่คอยดูแลคุณสามีอย่างคุณสงการกระจ่างเนตรต้องบอกว่าเธอทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวค่ะทั้งบทบาทการเป็นภรรยาบทบาทการทำงานและบทบาทการเป็นคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกถึง3คนน้องแมกน้องคินและน้องสาวคนเล็กที่สุดแสนจะน่ารักอย่างน้องเนสซี่วันนี้แกงรักเด็กจะพาคุณผู้ชมไปชมความน่ารักของคุณแม่แม่และน้องเนสซี่กันค่ะ หลักเข้าไปเลยค่ะหลักเข้ามาเลยค่ะเล็กๆบริษัทเล็กๆค่ะเวลามาบริษัทก็ต้องเอาลูกมาด้วยเหรอคะพี่แม่อย่างคนเล็กเนี่ยก็จะติดติดคุณแม่นิดนึงก็จะชอบไงเวลาแม่ไปไหนก็อยากไปด้วยต่ยังไม่สองคนพี่สองคนไปโรงเรียนคนโตอายุเท่าไหร่แล้วครับคนโตจะเก้าแล้วค่ะเก้าขวบแล้วเร็วมากคนโตจะเก้าแล้วก็คนที่สองเนี่ยกำลังสี่ขวบสี่ขวบน้องแม็กน้องน้องคินน้องคินแล้วก็เนสซี่ตอนแรกจะแม็กคินท็อด พอเป็นผู้หญิงก็ไม่ทอดละเมื่อกี้ที่เขาบอกกันว่าเนสซี่สนสุดสุดที่สุดเลยสูงเลยเขาว่ากันว่าห้าคนนี้เอาไม่อยู่ค่ะจริงมีแบบน้องๆอย่างน้องๆคอรมอพวกน้องๆที่แบบสนิทกันเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาช่วยเลี้ยงห้าคนนี้นางก็คนเดียวคุมห้าคนนี้ห้าคนสลบนะตายสลบเป็นจุดๆเลยวัจไิงเติมฐานยี่ห้ออะไรครับผมเราจะเอาไหวไหมเนี่ยแต่ว่าวันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจนะวันนี้อาจจะผิดคาด เป็นรายการเดียวที่จะได้เห็นเนสซี่แบบนั่งนิ่งซึ่งซึมหรือเปล่าไม่รู้ว่านางป่วยไง้ราขึ้นไปดูเลยมยไปไปได้เลยแต่ก่อนอื่นนี่เรามีนี่ครับกิฟต์เซ็ตจากโอวันตินจะไม่ไปจัดการให้ยังไม่ทันทำอะไรเลยยังไม่ทันทำเลยครับหรอมาถึงปั๊บก็ให้เลยครับผมเป็นกิฟต์เซ็ตจากโอวนตินขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจะขึ้นไปดูว่าข้างบนยันสลบยู่เปล่าเออได้เปิดตื่นแล้วครับผมได้เลยไปกันครับ โดยฟูจิโกะนี่ตัวจริงน่าอยู่นี่นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแลวต้มอยู่ด้วยค่ะนี่แล้วปกติอะค่ะสมมติว่าพี่แม่มเลี้ยงลูกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมีวิธีเลี้ยงแบบไทยด้วยแล้วก็ ตะวันตกอะไรอะไรด้วยก <re>. ็ค <su> ือจากบ้านพี่เนี่ยคุณพ่อเป็นอังกฤษแล้วคุณแม่เป็นไทยครับทั้งพี่กับพี่วิลลี่ก็จะถูกเลี้ยงมาในแบบผสมค่เนึ่อกมาจาแม่คุณแม่ก็จะเจ้าระเบียบจะต้องแบบนั่งเรียบร้อยไปลามาไหวสวัสดีค่ะสวัสดีครับก้มผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มหัวอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ของคุณพ่อก็จะแบบมารยาทบนโต๊ะอาหารต้องนั่งเรียบร้อยจะทานข้าวเสร็จจะลุกจากโต๊ะก็ต้องขออนุญาตไม่เอาสองขึ้นมาว่วอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่แบบคุณแม่สอนว่าเออไม่เอาดีกว่าฉันไม่อยากใช้กับลูกอย่างเง เชื่อไหมว่าอยากจะใช้ทุกอย่างที่แม่สอน oh มาใช้กับลูกเลยอะ oh <yeah. S 2> แต่อันหนึ่งเนี่ยอันนึงเนี่ยก็คือจะจะรู้สึกเหมือนกันค่ะว่าด้วยยุคสมัยนี้เนี่ยเราคงต้องเป็นเพื่อนกับลูก oh <yeah. S 2> มากกว่าเป็นแม่กับลูก oh <yeah. S 2> เพื่อที่เวลาเขามีอะไร oh <yeah. S 2> เขาจะได้กล้าเล่าให้เราฟังจริงจริงมีลูกชายสองคนลูกสาวคนหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยบอกว่าจะตั้งชื่อเป็นผู้ชายสามเพราะว่าตอนแรกสามีค่ะพี่บีบีเนี่ยอยากจะมีลูกชายสามคนตั้งใจไว้เลยชอบใช่ไหมโอ้ชอบก็ตั้งไว้ว่าโอเคแม็กคินแล้วคนสุดท้องก็จะเป็นท็อดท็อดอ่าถึงเวลาแล้วปรากฏว่าคนสุดท้องเนี่ยมาเองโดยที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ได้ตั้งว่าเอ๊อยากจะมีอีกคนนึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะมาแล้วก็เป็นผู้หญิงพี่บีบีนี่กลุมขมับเขาไม่อยากได้ลูกสาวเลยปรากฏว่า อุ้ยรักแสนจะห่วงแสนจะห่วงสารพัดแตเป็นรักที่สุดเลยคือรักเท่ากันหมดนะคะแต่ว่าเขาก็จะแบบเนี่ยแมมเด็กผู้หญิงนี่มันรู้สึกว่ามันจะหอมกว่าเด็กผู้ชายซึ่งเวร์และไม่จริงไม่จริงก็ใช้สบู่ใช้ครีมวิ่ห้อเดียวกันนึกออกไหมหอมกว่าเด็กผู้ชายเนี่ยดูสิแก้มเขาก็นุ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ยปแล้วนี่ก็อยากได้ลูกสาวคนแรกไม่อยากได้เป็นผู้ชายก่อนครับอยากได้ให้ผู้ชายดูแลน้องสาว ใช่น่ารักเนาะใช่ไม่อยากได้แบบพี่แหมมเลยเลยมีเลยต้องมีพยายามมากเลยครับผมพูดถึงว่าเป็นน้องกสุด้องเนี่ยอย่างเป็นเองเป็นน้องผู้หญิงกสุด้องจะได้รับการโอเป็นพิเศษคนนี้ได้รับการโอจากคุณพ่อพี่ชายก็โอเหมือนกันเ<อ>นซี่คะเนซี่เอาอันนี้ไหมคะ<อ>แต่ในขณะที่พูดกับแม่แม่แม่เราไม่ไปด้วยหรอกนะนี่แต่หันมาพูดกับน้อง เนซี่คะเอาไหมคะผู้ชายพูดค้าน่ารักเชียวโอ้โหเขาก็ฉนุูนหนอมน้องเขาเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ากลัวกลัวโอเหมือนกันค่ะกลัวทุกคนโอเพราะเป็นน้องคนสุดท้องแลวอย่างกระเป๋าเนี่ยครับค่ะต้องเวลามีลูกต้องพกใบใหญ่ขนาดนี้เลยครับผู้ชายจะคิดอย่างนี้ทุกคนใช่ไหมใช่ครับผมเพราะว่าทำไมรู้ไหมมิกพูดเหมือนพี่บี๋ีเลยพี่บี๋บอกแมมฟ้องคุณแม่ฟ้องทุกคนว่าเวลาไปไหนทีนะ แพ็คของเยอะเอาของเยอะไม่รู้จะขนอะไรไปแต่สังเกตไหมเวลาไปเนี่ยทุกอย่างมีพร้อมต้องการอะไรปั๊บฉันหยิบมาให้ได้ทันทีการไว้ก่อนพอมีเด็กเนี่ยมันไม่ได้หรอกมีอะไรบ้างครับในนี้มีผ้าอ้อมนะคะมีชุดสำรองมีกระติกน้ำร้อนหน่อยหน่อยหนึ่งแบบมีนมของเขามีผ้าเปียกมีถุงใส่ไดเปอร์มีหวีมีกิ๊บมีอุ้เยอะไปหมดมีทุกสิ่งรบทุกอย่างเลยจริงๆมีกดเหล็กไหมในบ้าน คือใจเนี่ยอยากให้เขาอ่านหนังสือเยอะๆเพราะเราก็รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยห่างหายการอ่านหนังสือนั่ก็โฉบก้นตลอดนะก็เลยจะพยายามให้เขาอ่านหนังสือทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนอ่านทุกวันอย่างน้อยวันละนิดหนึ่งก็ยังดีอ่านให้คุณแม่ฟังหรือแม่อ่านให้ลูกฟังสมมติคนนี้ยังอ่านไม่ออกน้องขีนยังอ่านไม่ออกเราก็อ่านให้ฟังพาอ่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วแม่ก็ให้อ่านแล้วเขาบอกว่าสมัยนี้เนี่ยสมมติเราดูหนังดูการ์ตูนดูอะไรเงี้ยค่ะมันมันมีภาพสําเร็จให้เราแล้วไง นึกออกมาแต่ถ้าอ่านหนังสือเนี่ยมันจินตนาการได้ว่า เราจะเดินเข้าไปในป่า,าเข้าไปในป่าแล้วเราก็เจอกับหมีตัวใหญ่หญป่าเราก็จะเป็นแบบหนึง่งป่าเขาก็จะเป็นแบบ,แบ,บหนึงน่งอันนี้ก็เป็นกฎเหล็กที่อยากจะให้ลูกๆทั้ง3คนทำใช่อยากให้ติดหนังสือติดนิสัยการอ่านจริงๆจะเป็นเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้นะเล่นแต่ iPad แล้วนะอย่างพี่แหม่มให้ให้ลูกเล่น iPad ไหมครับยอมรับว่าให้ค่ะแต่อย่างคนเล็กนี่ก็ยังไม่ได้ให้เล่นนะแต่คนเล็กเขาก็จะแบบพอเห็นพี่ปั๊บเนี่ยมันมันยากตรงนี้เหมือนกันพอมีลูกโตลูกเล็กเนี่ย อย่างคนโตเนี่ยควบคุมเวลา<ม>เาช้าเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมงแล้วบ่ายค่อยเล่นอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก่อนนะคนดูจะไม่เห็นหน้าเลยหลังจาเห็นแบบกำลังมองซี่ขาี่นั่งอย่างนี้ดี๋ย่าแม่กอดไว้แม่กอดไว้ก็มีเล่นบ้างค่ะก็มีเล่นบ้างไปแล้ว บอกว่าถึงแม้ว่าพี่แหม่มเองก็จะถูกเลี้ยงมาเป็นแบบว่าทั้งตะวันตกทั้งไทยเองก็เอาทั้งสองแบบนี่แหละมาสอนลูกต่อวันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์มอบให้ด้วยนะคะให้อีกแล้วนี่ผลิตภัณฑ์นิวโท็อเล็กนะคะเป็นอาหารเสริมสําหรับเด็กนั่นเองนะคะมอบให้กับพี่แหม่มเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตัวหอมเนาะไม่จริงหรอกชอบหอมเห็นไหมคะชอบเด็กผู้หญิงก็ทั้งหมดนะครับผมชอบเด็กีแล้ะดีกว่าชอบเด็กผู้ชายเพิ่มมันทำถูกแล้วลูกหล่อจ้ะ ช่วงหน้านะลูกนะช่วงหน้าช่วงหน้าจะพาไปชิมอาหารพี่บีนจะทำอาหารมาให้ลูกเขากินตลอดพี่บีพี่บีเป็นคนทำอาหารเหรอคะไม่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 ทำไม่เป็นเลยเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงรุ่นใหม่ไม่ทำสามีทำสามีทำสามีทำอาหารเก่งมากพี่บีมากเลยทำได้เมื่อกี้คือที่หนูยิ้มขึ้นมานะใช่ไหมใช่ใช่ใช่เขาจับมาให้เป็นพิเศษเลยนี่คือเมนูโปรน้องแนซี่ เมนูโปรดหลา์ไม่เมนนซี่ไม่เคยมีเมนูโปรเนซี่ทำได้ทุกอย่างอ้ยรไม่มีปัญหากับการกินเลยเดินมปนะอยู่ช่วงหน้ามาดูดีกว่าวันนี้ทำอะไรไม่ได้สนับสนุนโดย Enfagrow A Plus My Plus แบรนด์จูเนียนี่อาหารที่ที่บิบิทามใช่ค่ะก็จะมีอันนี้สปากเกตตี้ค่ะเขาเรียกอะไรนะสปากเกตตี้ซอสหมูครับผมที่เด็กๆชอบเนาะ,ะนี่นาง,งเป๊ะน,นะบอกให้คือเวลาทําอาหารเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแหม่มจะทานหรือยังถ้าจะทานบิบิจะได้ทําเลยนั่งโต๊ะคือทอําเสร็จต้องร้อนๆแล้วก็ ตั้งแล้วก็เสริมน่ารักนี่มีชีสมาด้วยมีชีสมาแต่นี่อาจจะเย็นไปนิดนึง่แล้วแล้วก็อันนี้ลาซานญ่าหมูค่ะก็เป็นอาหารที่ลูกทานได้เพราะว่าไม่ได้รสจัดมากครับผมแล้วเรารู้ได้ไงครับว่าอะไรที่เหมาะกับลูกวัยไหนอาหารที่มีประโยชน์เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าว่าอะไรมีทั้งแป้งมีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งโปรตีนมีทั้งผักอะไร่าให้ครบห้าหมูนั่นเองครับผมใช่ ดูทานไหมคะเดี๋ยวหกลูกหนูจะทานอะไรไหมคะทานไหมคะทานยาาเหมือนกันช่วงนี้เพราะว่าป่วย3ามสี่คำก็หยุดละโอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหายก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้คุณหมอบอกว่าให้ลดน้าหนักตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมานางยังไม่เคยน้ําหนักอยู่ในเกณฑ์เลยนะคะเพราะว่าเกินตลอดจริงคุณหมอบอกว่าไม่ได้แล้วนะคะไม่ได้แล้วนะคะนี่เกิดแล้วนะคะอันนี้สองขวบสามสองขวบสเดือนตอนนี้หนัก15บกิโลโอ้โหปกติต้อง ปกติน่าจะน้อย <12. S 1> กว่าในประมาณ12-13องสิอย่างเงี้ยค่ะเลยต้องลดน้ำหนักเลยต้องลดคุณหมอคุณหมอพูดทุกครั้งที่ไปฉีดวัคซีนที่ไปพบแพทย์ว่าต้องลดต้องลดเนี่ยพอแต่พ่อป่วยนี่คงได้ลงแล้วล่ะถ้าลูกมีน้ําหนักเกินมาตรฐานถ้าลูกเป็นเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียวไม่ต้องกังวลค่ะน้ําหนักจะเข้าที่เองเมื่อลูกโตขึ้นแต่ถ้าเกิดลูกกินนมผงหรือว่ากินอาหารชนิดอื่นคุณแม่ควรจะ เพ่งเลงไปที่คุณภาพของอาหารนะคะควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีพลังงานสูงเช่นอาหารหวานหวานมันๆหรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ําตาลควรจะจํากัดในเวลาในการดูทีวีควรจะเน้นกิจกรรมภาคสนามเช่นการวิ่งเล่นการขี่จักรยานหรือว่าว่ายน้ํานะคะแต่ถ้าเกิดทําตามคําแนะนํานี้แล้วลูกก็ยังมีปัญหาน้ําหนักตัวเกินอยู่แนะนําควรปรึกษาแพทย์ค่ะเดี๋ยวว่าเห็นอย่างนี้นะครับพี่แหม่มเขาต้อง เป็นคนระเบียบเหมือนกันนะพี่แม่แบบไม่สามารถให้ลูกทานอย่างนี้ได้ไต้องนั่งบนโต๊ะพี่ควรจะนั่งบนโต๊ะนี่ไงใช่บางคนเขาไม่ซีงตรงไหนก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยเลี้ยงก็จะวิ่งตาม,มพี่เลี้ยงก็จะวิ่งไปไหนก็วิ่ง,งตามตอนนี้ไม่ได้แต่ไม่ได้ใช,ไใช่ไหมครับ คือมันจะลำบากทั้งเขาและลำบากทั้งเราและลำบากทั้งพี่เลี้ยงจริงต้องฝึกยังไงครับฝึกให้ทานบนโต๊ะตั้งแต่แรกหรือว่ายังไงตั้งแต่แรกเลยคืออย่างอย่างเนซี่เนี่ยเขายังนั่งไฮแช์ไฮแชร์ที่แบบเป็นเก้าอี้เด็กที่สูงหน่อยแล้วก็มีถาเป็นของตัวเองแล้วก็รัดเข็มขัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขาป้อนป้อนป้อนแล้วก็พอดีขึ้นหน่อยก็อ่ะให้เขาลองวางจานแล้วก็ให้เขาตักเองและอย่างพี่คนโตสองคนก็เริ่มนั่งโต๊แล้วก็ซื้อโต๊ะเล็กเ็กเตี้ยหน่อยหน่อยให้เกิดเด็กดื้ขึนมาจะให้ทั่แมม่ีีวิธก้ขยงไงค ก็จะบังคับนะคะก็จะต้องบอกต้องทานถ้าไม่ทานก็ยังเล่นไม่ได้ยังไปไหนไม่ได้ก็เลยคุณยายคุณยายก็บอกว่าถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องทานเก็บเลยแต่เดี๋ยวเวลาหิวเขาก็จะมาขอเองอ่ะแล้วเขาก็จะได้จาเลยว่าเขาเนี้ยเมื่อกี้เขาไม่ทานเห็นไหมพอตอนนี้หิวอยากทานก็ไม่ได้ทานละแล้วมันมีเป็นแบบว่าพี่น้องสามคนเป็นแบบแย่งกันกินหมายถึงว่าถ้าแย่งขนมคุณแม่ซื้อขนมมาจะเอาวันเนี้ยมีมีเหมือนกันค่ะชอบทานแซลมอน พี่ก็จะโกยไปเลยบอกอันนี้ของเราคินนี่บ่อยเขาก็จะบอกอันนี้ก็ของเขาไม่ได้ห้ามแย่งห้ามแย่งอะไราเงี้ยทำไงอ่ะก็ก็คือเรื่องคุูคุณพ่อเขาก็น่ารักเขาก็จะบอกว่าเรื่องกินเรื่องเป็นเรื่องสําคัญแล้วเราจะไม่ห่วงกันก็จะสอนลูกเลยว่าไม่ต้องห่วงของกับน้องกับพี่แล้วสมมติ3ามคนอยู่ด้วยกันคนนี้งองแงกแล้วคนอื่นๆเวลางองแงพร้อมกันทำไงโอ้โหมึนเหมือนกันนะเบนก็คือต้องมีกฎกติกาในการลงโทษเหมือนกันยังไงครับบางทีแย่งกันเล่นของแย่งของเล่นคนนี้เราก็บอกว่าเวลาอยากเล่นขขออง คินก็บอกว่าเขาขอแล้วแต่พี่แม็กไม่ให้ซึ่งเขาขอเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าพี่แม็กต้องให้เลยในขณะที่แม็กบอกว่าก็เราเพิ่งหยิบมาเล่นเราจะให้ได้ยังไงคินนี่บอยก็มาอู้นวายไปหมดก็เลยใช้วิธีถ้าผิดด้วยกันทั้งคู่ก็เข้ามุมเลยเข<อ>้ามุมไม่ตีนะบ้านพี่ไม่ได้ไม่ตีคือไม่ได้บอกว่าการตีเป็นสิ่งไม่ดีกันแล้วแต่บ้านเลยซึ่งตอนเด็กๆเ,เ,เ,เราก็เคยโดนแม่ตีคือแค่เข้าม,มุมกลัวมากกลัวมากคือให้หันหน้าเข้ามุม คือสมมติเราเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าทําผิดเข้าไปอยู่มุมนั้นเลยไม่ต้องมาเล่นกับคนอื่นเราก็เล่นของเราต่อเป็นการลงโทษแล้วเขาว้ยวอยวยวอยวอยวยตอนแรกๆก็วอยแล้วร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ก็ได้เรื่องได้ผลนะคะเพราะว่าพอเขาเข้ามุมเสร็จเขาก็จะเราก็จะพอออกมาปุ๊บเราบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าถ้าเข้ามุมเพราะอะไรแล้วจะทําอีกไหมอะไรเป็กๆก็ทําอีกอยู่แล้วนะมันก็แต่ก็ให้เอออย่างน้อยเขาก็ได้ใช่อย่างน้อยเขาก็ได้รู้แล้วก็พอเตือนเขาอีกทีว่านับหนึ่งนะ ถ้าสองยังไม่อีกทีนี่ขั้นที่สามเข้ามุมนะเวลาเราเลี้ยงลูกพี่แหม่มจะต้องมีอะไรแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีะเป็นเหมือนแบบสิ่งที่จะต้องบอกลูกเป็นประจำมาหาว่าอันนี้นะต้องอย่างนี้นะลูกต้องอย่างนี้นะลูกคือเข้าใจคําที่คุณพ่อคุณแม่พูดสมัยเราเด็กๆนะว่าโอเคอย่าพูดพูดด้วยจาไว้อย่าพูดพี่ขอโทษแทนครับผมคือเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เหมือนกับว่าแบบไม่พูดเหรอคะงั้นกระซิบได้ไหมกระซิบนะกระซิบ สมัยเด็กๆที่เราพ่อแม่เราพูดจำได้ไหมฉันต้องสอนปากฉีกถึงหูปากฉีกถึงฮะกระซิบคนนี้สิโอกระซิบกระซิบคนนี้สิก็กระซิบอยู่กระซิบอยู่นะครับผมต้องบอกหมดนะแม่เวลาเจอผู้ใหญ่ต้องสวัสดีอย่าให้แม่ต้องพูดหลายทีพูดกับผู้ใหญ่ทําไมต้องพูดต้องพูดครับด้วยป่วยไหมคะหนูป่วยไหมคะป่วยจ๊อยป่วยมากไหมคะนิดเดียวป่วยไหมคะป่วยนิดเดียวป่วยมากค่ะ ไม่ค่ะจุ่มนจังเลยถูเลยเปาออยากกลับบ้านอ๋ออยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวก่อนกลับบ้านก็บอกว่าเวลาเด็กเด็กไม่สบายมีหลายคนถามอ๋ออย่าพูดว่ากระซิบกระซิบครับผมกระซิบนะคะกระซิบเวลาเวลาเด็กไม่สบายเนี่ยบางคนมีบางคนถามเหมือนกันบอกว่านอยไหมหรือแบบไม่สบายนิดนึงต้องพาไปหาหมอเลยอะไรเงี้ยอ๋ออย่าพูด ก็อันนี้แม่กระซิบนะอันนี้แม่เล่านิทานเราก็จะอาจจะใช้วิธีว่าไม่ไม่น้อยมากค่ะเพราะว่าลูกคนที่3แล้วเนาะก็ก็ได,ได้ได้มีโอกาสมีประสบการณ์บ้างก็มีดูแลบ้างเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไอมากๆขึ้นมีเสลสีเข้มๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะพาไปหาหมอ,อมแต่ก็ไม่ถึงจะตึงเปรี้ยมากว่าแบบ พาลูกตัวล็อตปุ๊บไปหาหมอเลยไม่ต้องไม่ขนาดนั้นแล้ววันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์นะครับแบรนด์จูเนียร์มอบให้กับพี่แม่ถูกต้องครับให้อีกแล้วถูกบ้อณค่ะขอบคุณค่ะพี่แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาเลี้ยมมาเลี้ยมกลับบ้านครับผมก็ได้กลับบ้านก็ได้ ได้ความรู้เยอะแยะจากพี่แม่เนาะถึงแม้ว่าลูกสามนะคะแต่ต้องบอกว่าคุณแม่ยังเฟี้ยวอยู่เลยคุณแม่ยังเฟี้ยวและที่ชอบที่สุดคือบ้านนี้ไม่ตีลูกแต่ลูกฟังก็มีการสอนโดยการให้แค่เข้ามุมให้เหมือนเป็นการลงโทษเฉยๆแล้วน้องก็จะรู้สึกเองว่าสิ่งที่เขาทำนั่นคือผิดกระซิบอีกอันหนึ่งที่สําคัญก็คือให้เป็นเพื่อแบบคือเหมือนมีเหตุผลกันตายแล้วบางครั้งเราก็ไม่อยากพูดกับลูกบังคับบังคับเนาะคือมีเหตุผลแล้วคุยกันกับเขาเวลามี อย่าพูดไงเห็นไหมพูดละไอมีอะไรก็คุยกันเขาจะได้มีอะไรเขาก็เล่าให้เราฟังด้วยันนี่ก็ต้องขอบคุณพี่แมมด้วยนะคะขอบคุณพี่แมบมากเลยค่ะพี่แมมขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะสวัสดีกลับบ้านแล้วค่ะคุณจิโกะค่ะแล้วก็แบรนด์จูเนียร์ด้วยสวัสดีนะคะกลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีทุกคนค่ะกลับแล้วกลับแล้ววันนี้นะครับเราทั้งหมดก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการแกงรักเด็กครัับสสวดีครับสวัสดีค่ะ ไโอเคปะปะจะไม่ไหวแล้วขอบคุณนะคะ